แปลก
เยอะๆลงอ่างบอสชอบลงอ่างไหม
ถ้าหมดรอบนี้น้องบอสจะได้ลงไปอ่างไปรีวิวเอง
ๆเขาบอกว่าสั่งไป4ก้อนโอ้ขอบคุณนะครับ
เยี่ยมมาก
ใครอยากให้น้องบอสลงอ่างบ้างครับ
ลง
ลงเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยว
ใครไหนได้ลงอ่ะ รอบนี้กดไปเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่นะ
อย่าให้มันเสียเปรียบกัน
แป้ง
ครับ
ก้อนได้ไหม
เดี๋ยวลง
คนปกป้องให้
ยังไม่หมดเหรอ
80 ออเดอร์
เหลือ80ออเดอร์สุดท้ายค่ะ
เดี๋ยวฟอกให้ดูเดี๋ยวฟอกให้ดู
หมด80ออเดอร์นี้น้องบอสลงอ่างเราฟอกให้ดูเลย
ใช่ค่ะลงจริง
ไปทางได้ไปทางได้
ไปทางได้นะครับทุกคนไปทางได้
จาบีมคือแบบ
ลูกสาวเปียกหมดแล้วเว้ย
ลูกสาวเปียกหมดแล้ว
มา
นะครับตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะครับทีมงาน
ตัว secret
เหลือเท่าไหร่แล้วคะ
ไม่เดี๋ยวเราทำไปเรื่อยๆ
ตอนนี้จะ2 ล้านใจแล้ว
จะ2 ล้านใจแล้ว
ทุกคนคือ
รอฉากสุดท้ายอยู่50ออเดอร์สุดท้าย
50ออเดอร์สุดท้ายครับ
เน้นบอกไม่ให้ลงไม่ให้ลง
ไม่ให้ลงไม่ได้
ทุกคน
ไม่ให้บอสลงไม่ให้ลงค่ะ
ไม่ให้ลง
ไม่ให้ลงค่ะไม่ให้ลง
เอาทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
เขาไม่ให้ลง
แม่เขาไม่ให้ลงแบบไหน
นี่คนไม่ให้ลง
เอาให้พี่เจรจา
ไม่ให้ลงจ้าเดี๋ยวไม่สั่ง
เอาอย่างงี้
ถ้าไม่ลงกดตะกร้าเดี๋ยวนี้
ถ้าใครไม่อยากให้ลงกดตะกร้า
เดี๋ยวฟอกแค่แขนให้ก็ได้
แค่แขนตรงนี้
เดี๋ยวเราฟอกแค่แขนให้ดู
เราเอาใจแม่แม่
70กว่าแล้ว
แม่แม่เอางี้
แม่แม่
ไม่อยากให้ลงขอให้แม่แม่ช่วยกันกดเนี่ย 5,000 คนช่วยกันกด กดคนละ1ออเดอร์
save บอส
save บอส
ดังนั้น
คือแฮชแท็ก save บอสแล้ว
เราจะ save บอสด้วยการให้บอสฟอกตรงนี้ไม่ลงทุกคนเห็นด้วยไหมใครเห็นด้วยเม้นเห็นด้วยมาครับ เห็นด้วยเม้นเห็นด้วยมาเลย
ไม่ให้ลงเต็มเลย
เอาละ
กดแล้วชำระเงินแล้วขอบคุณนะครับ
เพราะลงเดี๋ยวน้องจะเปียก
ใช่ถ้ากดตะกร้าไม่ให้ลง
ถ้าไม่อยากให้น้องลง
ต้องกดตะกร้า
กดให้หมดตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ถ้าไม่หมดต้องลง
เห็นด้วยเห็นด้วยตอนนี้คนเม้นเห็นด้วยเข้ามาเลยเห็นด้วยครับไม่ให้ลงโอเค
โอเคค่ะโอเคค่ะมาแล้วแม่ โอเคค่ะมาแล้ว
ตอนนี้เราเพิ่มอีกสักเท่าไหร่ดีครับเรา ไหนวันนี้ผมก็มาแล้วอยากให้แบบอยากให้ทุกคนได้หลายๆ
เขาบอกว่าสั่งแล้วค่ะไม่ให้ลงอุ้ยแรงมากเลย
เยี่ยมมากคนนี้เยี่ยมมาก
สั่งแล้วเหรอ
สั่งแล้วครับไม่ต้องลง
เขาบอกว่าไม่ให้ลงอ่ะกด
เลยเหรอ
ปรากฏการณ์ใหม่ทุกคน
ไม่ให้ลง
ไม่ให้ลงกดตะกร้าเพื่อไม่ให้ลง
ไม่ให้ลง
ไม่ให้ลง
ยังไงล่ะบอส
แม่
ร้อนไหมอยากเล่นน้ำไหม
แม่ห่วง
คือเขากดเพื่อให้เราไม่ลง
ใช่
อันนี้เหลือ7ออเดอร์สุดท้ายแล้ว
เหลือ7ออเดอร์สุดท้าย
เราจะเล่นรอบใหม่ว่า
เราจะเล่นรอบใหม่ว่าจะได้ลงไม่ได้ลง
ไม่โดนลงน้ำ
โอ้โหตอนนี้ทุกคนช่วยกันกด
ไม่ให้บอสลงอ่ะแม่ไม่ให้บอสลงอ่ะ
อยากรู้จังเลยหลังบ้านตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ไม่ให้ลง
หลังบ้านตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้เหลือ5ค่ะ
เหลือ5นะตอนนี้หลังบ้านเหลือ5นะ
แต่ว่ากติกาที่ว่าจะไม่ลงน้ำต้องเป็นรอบใหม่นะไม่ใช่รอบนี้นะ
ไม่ใช่รอบนี้นะรอบนี้หมดแล้วก็รอบใหม่
รอบนี้หมดแล้วเดี๋ยวเราจะ
ไม่ให้น้องลงแม่
แม่
หลังบ้านเช็คด้วยนะถ้าใคร
หมดแล้วรอบนี้หมดแล้ว
save ลูก save ลูกข้างหลังมีสาวๆโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องฟอกตรงนี้เองไม่มีสาวๆไม่มีสาวๆแน่นอน เซฟโอเค
มามีไม่ให้น้องลง
ไม่ให้น้องลง
ห่วงมากไม่ห่วงมากไม่เอาข้างหลัง
มาเดี๋ยวลงเอง
ข้างหลังอ่ะเอาอย่าหันดูครับไม่ให้ดูครับไม่ให้ดูครับ
กดละครับไม่ลูกลง
ออกไปเลย
ไม่ให้ลูกลงน่ารักมาก โอเค
โอเค
หันมาแป๊บเดียว
เอาอย่างนี้
พี่สวัสดีครับพี่ตุ้ยเนอะ
ดังนั้นวันนี้
แต่รู้พวกแกมาทำอะไรกัน
กดไป6ก้อน
กดไป6ก้อนอ่ะทุกท่านกดไปกี่ก้อนเม้นมาหน่อย กดไปกี่ก้อนเม้นมาหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะปักกี่ก้อนนะ
เมื่อกี้ฉีดน้ำให้ลูกเปียกอยู่เลย
ทุกท่าน200ก้อน ถ้า200ก้อนนี้หมด น้องไม่ต้องลงให้ฟอกตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะมีอ่างตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จะได้ไม่ต้องเปียกเดี๋ยวขออ้างหน่อยครับ
เดี๋ยวพี่ไว้นะคะ
ใช่
เตรียมอ่างน้อยไว้ให้
นี่
เตรียมอ่างน้อยไว้ให้
ไม่ต้องกลัวเปียกเพราะว่าน้อง
ไม่ให้ไปข้างหลังไม่ให้ไปครับไม่ให้ยุ่งกับพวกนี้เลยพวกนี้อะไรก็ไม่รู้ออกไปเลยออกไปเลย
ล่าสุด
ฉันห่วงลูกฉันไม่ได้เลยนะ ออกไปเลยข้างหลังออกไปเลย
พี่สาวอาใช่
ไม่ให้ลงไม่ให้ลงไม่ให้ลงหรอก
ไม่ให้ลงไม่ให้ลง
ไม่ให้ลงหรอก
ไม่มีใครแกล้ง
ฟอกนิดเดียวได้ครับ ไม่มีใครแกล้ง
เหมือนข้างหลังเขาเรียกหนูเลยอะลูก
ข้างหลังเขาเรียกแล้วนะ
มันมีเขาเรียก
กดแล้วก้าวแกล้งไม่ให้ลง
เขาเรียกหนูแล้วแม่หันด้วยครับน้องบอสห้ามมองครับ
ห้ามมองห้ามมองให้โฟกัสที่แม่ๆเท่านั้นแล้วก็พี่สาวด้านหน้า
นี่มามีข้างหน้านี่
โอเคเดี๋ยวเราจะปัก200ก้อนถ้าพร้อมแล้วลุยครับทุกท่านภายในเวลา2นาที
แกะเลย
แกะ
มาแกะเลย
ทุกท่าน
สามทุ่มสิบนาทีต้องหมด
สามทุ่มสิบนาทีต้องหมดนะ
โอ้2 นาทีให้น้องยังไม่ได้แกะเลย
เดี๋ยวแกะไม่เสร็จ
ถ้าหมดสวัสดี 10,000 คนดูด้วย
สวัสดีครับ10,000 คนดูนะ
สวัสดีโอ้โหสวัสดีทุกคนนะครับ2 ล้านใจแล้วสวัสดีครับ
จะหมื่นแล้ว
จะหมื่นแล้ว
นั้นต้องตัวนอกได้ครับ ตัวนอกได้ไหมเพราะอย่ามันเลอะครับ
ไม่เป็นไรครับเขียนได้ครับเขียนได้
ปิดไม่เป็นไรเอาอ่านลงอ่านลงแล้วโอเคเอาอ่านลงออกเลยออกเลยออกเลย
เดี๋ยวแกะนี่ก่อนก็ได้
แกะทีละแกะสิลูกโอ๊ยนี่ก็ใจไม่ดีนะกูเนาะอยู่ข้างหน้านี่ก็ใจไม่ค่อยดี ว้าย
เขาใส่เสื้อกล้ามมาแล้ว
แม่จ๋าแม่จ๋าโอ้ย
ขอทีมงาน
โอ้ยตายแล้ว
สวัสดีครับ
ตายแล้วจะอยู่กันยังไงวะจะอยู่กันยังไง
ไม่เราต้องฟอกแขนให้ดู
ต้องฟอกแขนอย่างเดียว
ครับ
เดี๋ยวไปใส่วิกกันนะอยากเป็นพิตตี้
ฟอกแขนอย่างเดียวนะครับ
กด2ตะกร้า
มันเป็นความรัก
ใช่กด2ตะกร้า
ทุกท่านตอนนี้ต้องรีบกดเลยใครกดแล้วเม้นกดแล้วหน่อย
เอาไงดีอ่ะยังไปไม่ถึง50กว่า
ไม่ยังไม่ได้ฟอกเลยฟอกมาพี่ไว้แกะให้พี่ไว้แกะให้ครับ
แกะก่อนแกะก่อนพี่ไว้
แกะให้
ฟอกแขนใช่ครับเดี๋ยวฟอกแขนโชว์นะครับทุกท่านที่กดตอนนี้เหลือเวลาไม่เยอะนะถ้า200ก้อนหมดนั่นหมายความว่าน้องจะฟอกตรงนี้แต่ถ้าไม่หมด
มา
ทุกคนต้องเห็นน้องลงน้ำนะ
มาเลยเอามา
อย่าเพิ่งพี่ไว้เดี๋ยวขอกดให้ครบเลยขอกดให้ครบเลยทุกท่านอยากเห็นน้องฟอกไหมถ้าอยากเห็นน้องฟอกแขนครั้งแรกกด200ให้หมดกดแล้วครับขอบคุณมากใครกดแล้วหมดกดแล้วหน่อย
สวัสดีครับ
เขาบอกว่าขอท่าฟอกแบบเต้นไปด้วยค่ะ
จริงไหม
งั้นจัดเลยดีกว่า
เอามานั้นขอเป็น จุ่มน้ำก่อนจุ่มน้ำก่อน
จุ่มน้ำก่อน
จุ่มน้ำครับ เออไม่ใช่ข้างนี้ครับเล่นมุกไปเรื่อยเปื่อยนะเราอะ
เอาสบู่จุ่มน้ำก่อนนะครับ
โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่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 
นี่เดี๋ยวให้ดูฟองก่อน
โอ้โห นวดอย่างนี้เลยเหรอใกล้ๆนวดให้หมามีดูให้หมามีดูนวด
ใกล้ๆเลยนะ
หมามีน้องนวดอย่างนี้แม่ไว้ใจพี่นี่เลยหมามี หมามีน้องนวดสบู่อ่ะ
โอเค
คนดูเยอะมากทุกท่าน
คนดูแล้วคนดูเรือ
อ่ะเชื่อหรือยังว่าฟองมันเยอะ
ใช่
บอสจุ่มน้ำอีกจุ่มน้ำอีกทีหนึ่งจุ่มน้ำเรื่อยๆยิ่งจุ่มน้ำยิ่งมาใช่ ยิ่งจุ่มน้ำฟองยิ่งมา
โอเค
เห็นไหมครับทุกท่านครับวันนี้บอสไม่ได้ใช้ถุงตีฟองเลย
ใช่ไม่มี
บอสใช้เพียงแค่สบู่ หลายคนเนี่ยปกติจะเห็นสบู่ใน TikTok จะต้องใช้ถุงตีฟองที่จะเกิดฟอง แต่วันนี้ไม่มีฟองครับ ทุกท่านมาดูเลย อ่ะบาอุ้ยฟองดีมากทุกท่านเราฟองเนี่ยมีส่วนผสมของเซรั่มด้วยนะ
มามี มามีไว้จัดการเรียบร้อยแล้วข้างหลังโล่งเลย
เออข้างหลังโล่ง
มามีมามีไว้จัดการเรียบร้อยแล้ว ข้างหลังโล่งเลย
เหลือแค่บอสตอนนี้
ไอ้แล้ว
เออผมชอบตรงนี้แหละ
ชอบฝั่งไหนดี
คนดูเยอะมาก
เอาข้างที่ถนัดอุ๊ย
ว้าว ไปแล้ว
สบู่หล่นบอส
ไม่
ไม่เป็นไรสบู่วันนี้เรา
เอาสบู่มา
เยอะแต่ว่า
ทั้งสามก้อนเอาก้อนใหม่
ก้อนแรก
เอาก้อนใหม่
สอง
เออ
สบู่ร่วงไม่เป็นไรเปิดใหม่แกะเลย
เปิดใหม่เปิดใหม่
ทิ้งเลย
มาขอโทษนะขอโทษนะนี่
หล่อมากลูก
มา
อย่าเพิ่งทุกท่านเดี๋ยวขอฟองก่อนแล้วเดี๋ยวให้เต้นหอมไหม
หอมไหม
หอมไหม
บอสไม่
สบู่หอมสบู่หอม
บอสยื่นมือให้แม่แม่ดมหน่อยทุกคนครับดมพร้อมกันหนึ่งสองสามสุด
ององ
ององหอมไหมหอมเม้นหอมมา ถ้าใครหอมเพราะเราคือออนไลน์
มือหนึ่งเลย
ดมดมดมจะอุ้ยหอมมาก มีอุ้ยทำไมมันมีแต่คนบอกหอม คุณเหมียวบอกหอมครับ คุณจุมบอกหอม สาวใต้บอกหอม บอส ตอนนี้ TikTok คือเก็บแม้กระทั่งกลิ่นเนี่ยแล้วเหรอ ดมอีกหอมหอมหอมเออ
เนี่ยแค่ฟองตีแค่มือทุกคน
เห็นไหม
เยอะมาก
เดี๋ยวบอสลอง
อะไรยิ่งเอาจุ่มน้ำ
ยิ่งจุ่มน้ำจุ่มน้ำ
หมายถึงให้ฟองมันยิ่งโดนมันก็ยิ่งขึ้นถูกไหมครับ
ทุกคนบอกว่าดีมากผู้หญิงหายหมดทุกท่าน <laughs> ในโลกใบนี้เนี่ย
อันนี้คือดูไข่เนาะ
เออมันชอบตรงเนี้ย
ยังเหลืออีกเป็นร้อยเลย
ตอนนี้เร็วๆแม่แม่จ๋าจะลงน้ำนะ แม่แม่100ก้อนสุดท้าย
ไม่เราไม่ให้น้องลงหรอกแต่ว่าช่วยกันกดตะกร้าได้ไหม
ตอนนี้ ช่วยกดตะกร้าช่วยกดตะกร้าสั่งแล้วครับขอบคุณมาก
ใครสนใจนะครับ
ที่แม่แม่ต้องการ
ได้เลยจัดไปเลยครับ
คือวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าโปรดีมากสำหรับไลฟ์ผมคือ
ครับ
ปกติเนี่ย1ก้อนเนี่ย129
ใช่ครับ
ตอนนี้เนี่ยพี่เฟิร์นใจดีมากเหลือ 99แต่ยังไม่พอ
ครับ
เปิดไลฟ์มาให้อีก2คือวันนี้กดไปคุ้มมาก
ครับ
1แบงค์ร้อยมีทอน
1แบงค์ร้อยมีทอน
แถมยังได้3ก้อนอีก
ได้3ก้อนนะครับทุกท่าน
ขอบคุณนะครับ
ไม่กดไม่ได้แล้วนะครับอ่ะทุกท่านระหว่างนี้ตอนนี้เหลือ100ก้อนสุดท้ายใครอยากจะดู ใครอยากจะดูน้องบอส
ขอมา
ฟอกไปเต้นไป กด 100 ก้อนนี้หมด ได้เห็นน้องบอสเต้นแน่นอน
ใช่ ขอบคุณนะครับ
ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้ใช่ครับ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับ
แต่คนที่แพ้ง่ายก็แนะนำให้อย่างมันเราพอ
เพลงดมดมคือเพลงอะไรอ่ะมันมีเพลงนี้
เพลงดมดมมี
เออทีมงานมีเพลงดมดมไหม
ลองดูซิเออ
ดมดม
ดมเพลงดมดม
เพลงชื่อ
ใครลองดูซิเออใครอยากเห็นน้องบอสเต้นเพลงลองดูซิเออ11,000 คน
มาแล้ว
อยากจะเห็นน้องบอสเต้นเพลงลองดูซิเออกับสบู่ BP กดตะกร้าตอนนี้หมดแล้วได้เห็นเลยจ้า
ใช่โอ้11,000สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาเตรียมตัวนะ
คือแค่ยังน้ำยังไม่ได้ผสม
น้ำยังไม่ผสม
เยอะมากเลย
บอสผสมนิดนึงแล้วก็ฟอกเห็นนะบอสมันทำให้เราอยากอาบน้ำ
จริง
จริงนะแล้วบอสถ้าได้อ่างอาบน้ำนะใช่ปาร์ตี้โฟมทุกอย่างเอาสบู่ตัวนี้ไปได้เลย พี่สาวกดตะกร้าแล้วจ้าขอบคุณมากครับพี่สาวคนไหนกดตะกร้าเราเมนมาโอ้โหทุกคนแล้วฟองเยอะมาก
ใช่
เนี่ยทุกคนดูยิ่งหยดน้ำเข้าไปเรื่อยๆนะบอสแบบฟองมันยิ่งมา
ฟองจะยิ่งแตกใช่ไหมครับ
ฟองมันยิ่งมาโอเค
แต่ผมคนหนึ่งที่อาบน้ำแล้วชอบให้ฟองเยอะๆนะ
ใช่
มันรู้สึกสะอาดนะเอาจริงๆนะ
ถูกต้องครับ
ใช่
ทุกท่านครับฟองสะอาดไม่พอทุกท่านยิ่งฟองเยอะมันจะยิ่งปรับเรื่องกลิ่นตัวนะครับมันจะช่วยทำให้เกิดความกระจ่างใสอ่ะเพลงเลย
แม่แม่ลดมา
แม่ทนไม่ไหว
จะ12,000แล้ว
ก้อนไม่ได้ใหญ่แต่ฟองแน่นมากทุกท่านก้อนเนี่ยสามารถฟอกได้ถึง1 เดือนเต็มนะดังนั้นน่ะถ้าใครเอาไปตำไปต่อเนื่องตอนนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากพอได้ถึง3ก้อน
เขาบอกว่าลุคนี้บอสหล่อมาก
สบายดูสบายสบาย
ทุกคนอยากให้บอสเป็นพรีเซนเตอร์ไหมอยากให้บอสเป็นพรีเซนเตอร์ไหมเท่าไหร่ก็ยอม
ใช่
วันนั้นหนูใส่เสื้อกล้ามแบบนี้แม่ยังว่าอะไรบ้าง
วันนี้ก็ใส่เสื้อกล้ามนะ
อยากอ่ะใครอยากให้บอสเป็นพรีเซนเตอร์เม้นอยากนะโอ้ยมังกรไฟสีส้มด้วย
ใครอยากให้น้องบอสเป็นพรีเซนเตอร์พิมพ์ว่าอยากมาค่ะ
พิมพ์คำว่าอยากมาเลย
เท่าไหร่ก็จ่าย
ได้อยากครับอยากครับ
แล้วเจอตัวจริงแล้วแม่แม่โอเคไหมโอเคไหม
อยากค่ะอยากค่ะ
อยาก60อยาก90อยาก112อยาก139อยาก150อยาก200
ฉันรู้เลยว่า FC น้องบอสนิสัยเหมือนฉัน
ครับ
แบบไหนแบบไหน
อยาก
คือ FC น้องบอสทุกคนนิสัยเหมือนเฟิร์นเพราะว่า
support ใช่ไหม support
พร้อมที่จะ support ผู้ชายเสมอถึงเราจะไม่มีก็ตาม
ว้าว no no ค่ะ
น้องล้าง
อยาก
ล้างน้ำ
อ่ะทุกคนครับอยากเม้นอยากเลย
ล้างไม่ได้มือยื่นไม่ถึงยังไงล่ะ
นี่
นี่แมวแมวบอสแมว
เยอะถึงเยอะถึง
อาจจะลงไปในน้ำได้เลยเมื่อกี้
บอสทุกคน save บอสไม่อยากให้บอสเปียกเราจะช่วยกัน save บอสแม้กระทั่งสงกรานต์ก็จะไม่ให้เปียก
มาเบ๊
ยังไงพี่ไว้ยังไงพี่ไว้
ไว้ขออนุญาต
ไม่จับแค่สาย
ไม่
น้องใช้อีกมือนึงได้
เราเป็นแม่เราเป็นแม่
น้องใช้อีกมือนึงได้
กล้องล่ะ
ทุกคนเรา save น้องให้ขนาดนี้แล้วนะ ทุกท่านครับกดเลย เนี่ยเห็นไหมไม่มีใครถูกตัวน้องเลยเนี่ยดังนั้นวันเนี้ย
ขออนุญาต
วันเนี้ยดังนั้นน่ะ จะกดใช่ไหมครับ
นี่ feel มันอาบน้ำให้ลูกไง
กด เออ
แรงมาก
ได้เลยนะครับ ดีครับ
ขอผ้าให้
อาเล็กขอโปรอีกหนึ่งรอบ
ทุกคนวันเนี้ยโปรสำหรับบอส
นะคะ
ขอเอาตะกร้าลงก่อน
พี่เฟิร์นวันเนี้ย
และพี่เฟิร์นจะให้โปรอีกหนึ่งรอบ
ขอแบบจึ้งๆเลยพี่เฟิร์น
พี่เฟิร์นจะให้โปรอีกหนึ่งรอบนะคะ
ครับ
ก็คือตัวเนี้ยเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
ใช่
ก็คือผิวขาวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
ครับ
ปกติราคาก้อนละ 129 บาทนะคะ
ครับ
วันเนี้ยพิเศษน้องบอสมาให้ก้อนละ 99 บาท
ครับ
ไม่พอ ไม่พอ
ครับ
ซื้อ 1 ก้อน 99 บาท
ครับผม
แถมอีก 2 ก้อน
เออ
แถมอีก 2 ก้อนเป็น
ครับ
3 ก้อนนะคะ
อ่า
ราคา
ครับ
99 บาท
ห้ามจับนะครับไม่มีใครจับทุกแม่ลูก
3 ก้อนไม่ถึง 1 ใบแดง